เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรฮะ
มันมัน มันแก้วแก้วชาร้านผมเองครับ
เฮ้ย
อ๋อ
มัน
ร้านร้านอะไรครับ
สุยี่ครับแต่แต่แต่
ร้านอะไรนะ
สุ สุยี่ครับ
โอ้ยค่าส่งกูสั่งมาแพงชิบหายเลย
ไม่
ไอ้มีมีโครงการจะเปิดที่ไหนบ้างนะ
อ่าต่อไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ
เซ็นทรัลปิ่นเกล้า มึง มันไปทำไมตรงโน้นวะมันไม่มาแถวไอ้แถวไอ้สายไหมแถวอะไรไม่ใกล้ๆบ้านกู มันไกล
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขยายไปเรื่อยๆครับ
เอาขยายสาขาที่สามมาแถวแถวนี้นะคนเยอะบอกเลย
คนเยอะ
ครับเพราะว่าล่าสุดผมจะเปิดร้านตัดผมกับเอ็กซ์อยู่แถวนั้นแหละ
อ่ะ
คนเยอะเชื่อผม
โอ้โห
ผมกับเอ็กซ์เนี่ยไปนั่งไปนั่งดูสถานที่อยู่สองสามวันนะ
อ่ะฮะ
อ่าเป็นไงครับ
คือเมาเนี่ยไปนั่งกินเหล้าไม่ได้ไปนั่งดูอะไรหรอก
อะไรครับเนี่ย โอเค
ขอ ขอขอขอซื้อหุ้นดิหุ้นดิ หุ้นหุ้น
เออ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  แฟรนไชส์แฟรนไชส์
อะไรอะไรนะฮะ
เป็นชายเป็นชายขอขอซื้อเป็นชาย
ขอขอขอซื้อแฟรนไชส์
ใช่
ยืมเงินทั้งสองแสนได้เลยไปทำแฟรนไชส์ใหม่
โอ้ย ไม่พอสองแสน
เท่าไหร่ฮะนี่โอ้มันพูดได้ไหมนี่
<laughs> ไม่น่าได้
เออ สองแสนหกหมื่นห้าพัน
โอ้ย
โห เอฟ ซี แล้วแม่งเก่งชิบหายเลยตอนเนี้ย รู้รู้ราคาแฟรนไชส์เขาด้วยเหรอ
อ้าว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ยังไงฮะ
ครับ
ก็ฝากร้านชาผมทั้งสองร้านด้วยนะครับ
อ่า
ตอนนี้ก็เปิดแล้วที่
อ่ะ ครับ
ที่บางนาครับที่ใช้บางนา
เปิดที่บางนาแล้ว
ใช่ครับสาขาแรก
โอ้แต่เปิดเปิดปิดปิดอะเนาะวันวันก่อนไปเนี่ยร้านปิด
ไม่ ไม่ไปกี่โมงครับไปกี่โมง
อะไรนะฮะ
ไปกี่โมงครับ
ผม ผมจำเวลาไม่ได้ผมว่าจะให้ไอพี่นุกสั่งแต่พี่นุกว่าร้านปิดค่ะคุณดน
อ่ะ เพราะว่าสองทุ่ม สองทุ่มต้องปิดแล้วครับ
อ๋อรู้แล้ว
ครับ
ละเมอตื่นมาตีสามมันจะสั่งกินตีสี่
เป็นบ้าเตี้ย
มันไม่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเซเว่นเหรอ
ไม่ใช่ เขา ไม่มีร้านปิดสองทุ่มครับ
แล้ววันนั้นอ่ะตอนตอนโทรไปเนี่ยคือคือแก้วแก้วเนี้ยเอามาถือในมือเลยนะ
อ่ะฮะ
กะมาปั๊บจะเทจะเทใส่แก้วแล้วแล้วกินนานๆ
อ่า
เพราะว่าค่าส่งมันแพงแล้วคิดประหยัด
โอ้ย
แม่งเอาตรงนะ
ไงฮะ
ครับ
ค่าน้ำร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบนี่แหละ ค่าส่งกูร้อยห้าสิบอ่ะ
แพงก็สั่งจะเดิมแหละ อุดหนุนอุดหนุนกันไปอุดหนุนกันไป
อ่ะอุดหนุนกันไปเนาะ
ใช่ครับผม
อ่า
เออเออ คือเอาแล้วแล้วตอนไหนอ่ะ
อะไรนะ
ตอนไหน
ตอนไหนคืออะไรครับ
ตอนไหนมึงจะร้องขึ้น
<laughs> เอ้า